หนึ่ง สอง สอง โอ้ย สวัสดีเจ้าทุกคนนี่ก็คือช่อง
สวัสดีครับ
The Khawnieow
เหนียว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 
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันแหมแล้ว เราจะมาเล่นเกม
ห้าเปรี้ยว
ห้าเปรี้ยวแต่ห้ามเปรี้ยว
ห้าเปรี้ยวแต่ห้ามเปรี้ยว
ห้าเปรี้ยวแต่หน้าห้ามเปรี้ยวนะจ๊ะ
อันนี้รับรองการันตีเลยความเปรี้ยวสุดๆ ห้าอย่างนี่
เนี่ย
แต่กะของแถม
เขาจะมากินทีละอย่างทีละอย่างมาลอง
กินไปพร้อมๆกันนะครับ ใครทำหน้าเปรี้ยวก็จะโดน
แวกขน อาจจะเรียกขน กินเสิร์ฟๆก่อน กินมะยมมันบอก
เอามะยมก่อนก็ได้มะยม
มันจะมีมะยมแล้วนี่ บะม่วงหาว บะนาวโห
มะม่วงหาว มะนาวโห่ แล้วก็เชอร์รี่
อันนี้
เชอร์รี่ดิบ
เชอร์รี่ดิบ
เชอร์รี่เมียงดิบ
แล้วก็บะเมียง แล้วก็บะขาม
บะขาม บะขามส้ม
และก็บะนาว
มะนาว บักนาว
โอเค มาเริ่ม แอนเดียวมันคงบ่สะใจ ต้องกินคนละสามแอน เพราะว่า
วัด
เตรียมมาขนาดนี้แล้ว ก็ต้องกินคนละสามแอนนะเจ้า
เอาอย่างก่อนนี่ เสิร์ฟๆ สามแกน
เสิร์ฟๆ นี่ ไม่ให้แบบ มาหันหน้าคุณ รอบแรกก็โดนไปแล้วอ่ะ
ทำไมส้มมันลุ้นอ่ะ
มาส้มนะ เดี๋ยวคิงขึ้นได้คุณแน่นอน หันหน้าไปหากล้อง หนึ่ง สอง รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง มะขาม
มะขามคนละอันเลย
คนละข้อ
มะขามพอได้อยู่
ส้มเลยนะ
หมด มาส่งรถปะ
ก็คือถ้ารอบนี้บ่มีไข่ส้มกับ ก็คือต่อไปเลยไง บ่ค่อยส้มอ่ะ บะขาม บะขามบ่มีไข่เปรี้ยว หรือว่าบ่มีไข่ส้ม หรือบ่มีไข่เปรี้ยวเหรอเจ้า ตาดาม มะม่วงหาวมะนาวโห่ดีกว่า คนละสองแอน
สุดจัดเลยนะเนี่ย
คนละสองแอน โอเค คิงก็เรียกแอนน้อยอ่ะ อ่าน เอาแอนใหญ่ๆ
เต้ากันเลย
นี่ แอนนี่น้อยเจ้า เอา นี่ แอนนี่ นะ หนึ่ง สอง
นี่นะ
รีบออกอาการก่อน
โดนกูนี่ก็ตัวกัน
นะ ก็ตัวใหญ่ก่อนไง มา
ทำไมมาโดนกูอ่ะ
คนใดคนหนึ่งเปรี้ยวก่อน เขาตกลงกันไว้แล้ว
ส้มมันอย่างนี้วะ
อันนี้ส้มแต่
เราต้องดึงหย่อน
หย่อนจะได้ อ๋อ หย่อนขนไปเนาะ ขอบคุณที่แนะนำ
ไก่โจ โอ้ยโอ้ย
อุ้ย คุณออก แดงเลย
ล้มแต่นะ ล้มเหรอ
นี่คือบะนาว อ่ะ ต่อไปเป็นมะนาวนะ
มะนาวไม่เปรี้ยวหรอก กินประจำ
หนึ่ง สอง สาม
กิ๋นได้จังวะ
หรือว่าพ่อ เอ้ย ขนหน้าแข้งดีกว่า ขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้น เอาขนหน้าแข้ง
มันโหดเกินไปกว่า
สุมาเต๊อะคน
เออ ห้ามนักอะ มันจะออกหมดแล้วนะ
ตัวหันหน้ามา ตัวหันหน้า
แตง
ตัวย่อตัวเอง ย่อตัวเอง ย่อคือขอหันหน้า เออ หนึ่ง สอง สอง
จะทั้งแถบเลยอะ
อร่อยแหละ ฮะ ฮะ
กิ๋นไปได้ไงวะ
หนึ่ง สอง สอง โอ๊ย รอบสุดท้ายแล้วนะเจ้า
หวาน ปกตินะ
อันนี้หวาน
กิ๋นไปได้ไงวะ
เย้ สะใจ๋อะ ใผตี้ผ่อในติ๊กต็อกก็สามารถกดไปติดต๋ามตี้ยูทูบกับเพจ The Khawnieow ตวยเน่อเจ้าใผตี้ชอบคลิปนี้
ครับผม ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ช่วยซัพพอร์ตช่องทางของเฮาด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย